ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับข่าวนี้เรามาดูข่าวกระทู้ร้อนแรงที่สุดของวันนี้นะคะ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แรงถึงมีเรียนนะคะ ล่าสุดตอบกลับบ้างแล้ว ตอบชาวเน็ตมีร้องอุ๊ย จากประเด็นที่มีเรียนนะคะ สุเดชา แฟนสาวของพีเคปิยวัฒน์นะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความรัวๆที่เผยว่าเป็นข่าวใหญ่ให้ทุกคนรอฟังนะคะ พร้อมเผยความผิดปกติของบัญชีบริษัทให้คนหนึ่งมาชี้แจง แต่เขาอ้างไม่ว่างทำให้ชาวเน็ตหูผึ่งรอติดตามว่าเกิดอะไรขึ้นกันค่ะท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ใต้โพสต์เก่าๆของสาวมีเรียนนะคะ ที่มีข้อความหนึ่งที่สาวมีเรียนตอบกลับ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นบอกว่า ตอนนั้นเขาเป็นผัวเมียกันเนาะจะใช้เงินร่วมกันก็ไม่แปลกอะไร ออกตัวแรงประหนึ่งเป็นเมียเขา สาวมีเรียนตอบกลับบอกว่าเรื่องเงินใช้ร่วมกันไม่ผิดค่ะ ผู้ชายไม่ได้ใช้เงินสักบาทจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง รอดูไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนตัดสิน ความดีจะคุ้มครองคนที่ทำดีค่ะ ค่ะสำหรับข่าวนี้เราคนนอกคงต้องรอและลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าเขาหมายถึงอะไรกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวสีสันข่าวดารา เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมข่าวสารดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ หากมีเรื่องความเคลื่อนไหวอย่างไร ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องค่ะ